ใบสั่งจักรวาลเป็นอะไรที่ท้าทายคนขี้เกียจมากที่สุด เพราะการเขียนใบสั่งอะค่ะหนึ่งมันต้องเขียนใส่กระดาษสีเหลืองแล้วไปแปะติดในไวท์บอร์ดหรือ storyboard หรืออะไรก็ได้ที่เป็นสีแดง ครูเป็นคนหนึ่งนะที่พยายามบอกพี่รุ่งกับพี่ปานเสมอ เห็นรูปให้ชัดตื่นมาเห็นรูปเลยก่อนนอนให้เห็นรูปเลยเห็นรูปที่อยากได้ติดเลยนะเอาตรงที่เราเห็นชัดที่สุดติดไว้เลยตื่นมาปุ๊บนี่แหกตาปุ๊บเห็นเลยพอจะหลับตาลงปุ๊บก็เห็นเลยเป็นคนแบบนี้เลย เชื่อให้สุดเลยว่าเราจะได้สิ่งนั้นแหละเชื่อไปให้สุดอย่างเงี้ยค่ะ เห็นมันทุกวันจะติดไปด้วยจะติดแผ่นใหม่ก็เห็นแผ่นเก่าไปด้วยบางคนค่ะเขียนที่20เรื่อง ถามจริงๆโฟกัสถูกไหม ทำไมไม่เอาทีละเรื่อง2เรื่องเขียนไป ที่มันจำได้ทุกวันน่ะ ฉันอยากได้เงินล้านภายใน3เดือนนี้ฉันอยากได้เงินเดือนละล้านฉันอยากเขียนมันทุกวันค่ะเอาจากง่ายๆก่อนไม่ใช่วันนี้มีเงินอยู่3บาทแต่เขียนว่าฉันอยากได้เงินล้านทุกวันทุกเดือนอย่าไปเขียนอะไรที่พอเขียนปุ๊บใจมันต่อต้านทันทีอย่าไปเขียนเพราะนั่นคือปฏิเสธเรียบร้อยแล้ว ต้องเขียนในสิ่งที่คิดว่าเป็นไปได้ ขออะไรล่ะที่คิดว่ามันเป็นไปได้มันมีเปอร์เซ็นต์น่ะบางคนยังไม่รู้เลยว่าอะไรสมมติ ขอให้ขายออนไลน์ได้กำไรเดือนละไม่ต่ำกว่า 50,000 คุณว่าคุณคิดว่ามันเป็นไปได้ไหมอ่ะถ้าใจคิดว่าเป็นไปได้ลองท้าทายด้วยสิ่งนี้ก่อน ฉันขอได้กำไรจากการขายออนไลน์เดือนละ 50,000 ทุกเดือนฟังนะคะเขียนมันก็ไปเขียนมันก็ไปจนกว่าจะได้ ไม่นานค่ะคุณจะได้เพราะมันจะหาวิธีการมาของมันเองไม่ต้องยากเลยคุณมีหน้าที่แค่ออกมาไลฟ์ออกมาโพสต์ออกมาทำงานออกมาก็แก๊กของคุณพลังงานมันมีหน้าที่ทำงานของมันเองค่ะสมมติเขียน2อย่างทำไมคุณถึงให้เขียนอย่างเดียวเวลานั้นมันแกะง่ายถ้าเขียน2อย่างพอได้อย่างนึงแล้วอีกอย่างนึงมันยังไม่ได้ไงมันก็ต้องแตะต่อไปเรื่อยๆแบบนี้ค่ะสิ่งต่างๆเหล่านี้ค่ะมันจะมาอัตโนมัติจริงๆไม่ต้องนั่งคิดว่าจะมาจากทางไหนวะพอเราเขียนแล้วมันจะมาจากทางไหนวะถ้าวันนี้ บางคนมาฟังใหม่อาจจะไม่เคยรู้เรื่องการเขียนใบสั่งจักรวาลหรือบางคนเคยทำแล้วไม่ได้สักทีแล้วเลิกทำแสดงว่าการที่คุณเลิกทำคุณไม่เชื่อตัวคุณเองมันเลยกลายเป็นไม่มีผลลัพธ์คุณต้องทำจนกว่ามันจะเป็นเนื้อเดียวกันกับคุณแม้คุณค้าเสียตังค์ไม่กี่สิบบาทในการซื้ออุปกรณ์มาเขียนหรืออะไรก็ตามมันลงทุนน้อยมากอะค่ะ แล้วคุณก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรจากการเขียนของคุณเลยนะ หรือคุณอาจจะไม่เขียนอันนี้ก็ได้คุณอาจจะเขียนว่าฉันได้บ้านราคา10ล้านบาทแบบง่ายๆสบายๆฉันได้บ้านราคา10ล้านบาทเรียบร้อยแล้วแบบง่ายๆสบายๆฉันได้เขียนไปเลยค่ะฉันได้รถเบนซ์แบบง่ายๆสบายๆฉันซื้อรถเบนซ์ได้แบบง่ายๆสบายๆฉันมีเงิน10ล้านแบบง่ายๆสบายๆครูเขียนไม่เคยกดดันตัวเองเลยนะคุณเชื่อไหมครูเขียนแบบ ฟินอะเขียนใครจะรู้ว่าครูได้หมดแล้วอะ พอได้แล้ว เก็บเขาไว้นะคะไหนได้แล้วแกะใส่ถุงแล้วเขียน